ถ้าพูดถึงกรรมาธิการติดตามงบประมาณของสภานะครับหลายคนอาจจะคุ้นชื่อกันแล้วตั้งแต่เรื่องของประกันสังคมกสทช.และวันนี้ครับไปติดตามโครงการก่อสร้างต่างๆที่จังหวัดตรังนะครับไปตรวจสอบ 20 กว่าโครงการที่ ถูกผู้รับเหมาทิ้งงานหรือบางงานเนี่ยเสร็จแล้วแต่ไม่ตรงปกหนึ่งในนั้นก็คืออาคารผู้โดยสารที่สนามบินตรังครับที่ผู้รับเหมานั้นทิ้งงาน นางสาวรักชนกศรีนอกกรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณครับ โพสต์ภาพและข้อความบน Facebook ส่วนตัวนะครับเกี่ยวกับการติดตามงบโครงการพัฒนาในจังหวัดตรังครับในภาพเป็นโครงการจัตุรัสเมืองตรังของกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับใช้งบ 40 กว่าล้านบาททั้งทาสีถนนทางม้าลายปรับภูมิทัศน์ทำทางเท้าแล้วก็ถนนโดยรอบครับจากภาพเนี่ยนางสาวรักชนกบอกว่ามีการทาสีพื้นถนนเหมือนกับดอกไม้ลักษณะคล้ายกับวงเวียนครับแต่ไม่มีสัญญาณไฟจราจรไม่มีเส้นเลนถนนจากการสอบถามตำรวจจราจรให้ข้อมูลครับมีผู้ใช้รถใช้ถนนมีความสับสนนะครับแล้วก็เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุทำให้มีการนำเอาแบรีเออร์มาวางไว้เหมือนเป็นวงเวียนครับแล้วก็ติดป้ายแจ้งเตือนซึ่งถูกตั้งข้อสังเกตนะครับว่าเป็นโครงการก่อสร้างที่ไม่ตรงปกครับ
นอกจากนี้ยังพบว่าจังหวัดตรังมีโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ที่ถูกทิ้งงานอีก 23 โครงการ รวมงบประมาณกว่า 2,095 ล้านบาท เช่น การก่อสร้างอาคารผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลตรัง อาคารผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลห้วยยอด รวมถึงโครงการก่อสร้างสนามบินนานาชาติจังหวัดตรังด้วย ก่อนหน้านี้นายสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิประธานคณะกรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณสภาผู้แทนราษฎรลงพื้นที่ติดตามการบริหารงบประมาณโครงการในพื้นที่จังหวัดตรังหลังมีข้อร้องเรียนมาจากภาคประชาชนการตรวจสอบไปพบปัญหาการทิ้งงานเป็นจำนวนมากทำให้สูญเสียงบประมาณโดยหลังจากนี้จะนำข้อมูลที่ได้ไปปรับปรุงเพื่อให้เกิดการใช้จ่ายงบประมาณให้เกิดประโยชน์สูงสุดส่วนปัญหาการทิ้งงานของฝ่ายผู้รับเหมาต้องย้อนกลับไปดูศักยภาพของผู้รับเหมาว่าเกิดจากสาเหตุใดมีการรับต่อโครงการเป็นช่วงๆหรือไม่
เป็นการจัดซื้อจัดจ้างที่ผมใช้คำว่าไม่ปกติแล้วกันนะครับ อย่างเราเรียกหน่วยงานสำนักงบประมาณมาชี้แจงมาถามเนี่ย ก็โดยปกติอ่ะ มันต้องไม่เป็นแบบนี้ โดยปกติก็คือสมมุติเราจะสร้างอาคารหลังหนึ่งเนี่ยในสัญญาก็คือ งบประมาณจะเท่าไหร่ก็ตามมันต้องจบจนใช้การได้ แต่ไม่ใช่ว่า สัญญาแรกเอาสำหรับงานโครงสร้างแต่ยังไม่มีหลังคายังใช้การไม่ได้ สัญญาที่2เติมฝ้าเติมหลังคาเติมพื้น แล้วสัญญาที่3เป็นเรื่องของการ ตกแต่งภายในให้มันใช้การได้จริง ผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่เนาะแต่อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นไปว่าเขาก็ฉีกงานออกเป็นส่วนๆแล้วก็แต่ละส่วนก็มีความดีเลย์อะไรต่างๆแต่ว่าประเด็นก็คือประชาชนก็ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์
<laughs>
นายดนัยเรืองสอนอธิบดีกรมท่าอากาศยานครับชี้แจงถึงโครงการก่อสร้างอาคารที่พักผู้โดยสารท่าอากาศยานตรังหลังใหม่นะครับที่ล่าช้าเพราะว่าผู้รับเหมาทิ้งงานครับทางท่าอากาศยานได้บอกเลิกสัญญากับผู้รับจ้างรายก่อนไปแล้วนะครับซึ่งการก่อสร้างทำไปแล้วมากกว่า 98% ครับส่วนที่เหลือจะลงนามสัญญากับผู้รับจ้างรายใหม่ครับในแบบเฉพาะเจาะจงในเร็วๆนี้วงเงิน 34 ล้านบาทซึ่งเป็นงบค้างงวดสุดท้ายของโครงการนะครับแต่สาเหตุที่ล่าช้าในการหาผู้รับจ้างรายใหม่เพราะติดรายละเอียดงานก่อสร้างหลังการบอกเลิกสัญญาครับโดยเดือนมิถุนายนนี้จะแล้วเสร็จในส่วนของการให้บริการสายการบินภายในประเทศส่วนอาคารสำหรับเที่ยวบินภายในและระหว่างประเทศจะเสร็จสมบูรณ์ในเดือนตุลาคมครับ ภาคประชาชนเสนอให้ตรวจสอบการรับเหมาจ้างงานของบริษัทต่างๆนะครับถ้าเป็นบริษัทรับเหมาที่ทิ้งงานหลายแห่งควรขึ้นบัญชีเอาไว้ก่อนครับไม่ให้รับงานถ้าไม่มีการปรับปรุงซึ่งทางกรรมาธิการจะนำข้อมูลที่ได้จากภาคประชาชนองค์กรต่างๆนำไปเป็นข้อมูลในการตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณต่อไปครับ